ตารางกิจเจ้าอธิบายเดี๋ยวผมสอนใส่ก่อนบ่เนาะผมสอนใส่ตารางกิจนี่สักอันเนาะครับเนาะ ครับโอเค สมมติว่าเขาเปิด Google Form ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะในตารางกิจตรงนี้ ที่ผมบอกมันจะแสดงผลบ่เหมือนกันเช่น ถ้าสมมุติว่าเขาจะใช้สเกลเชิงเส้นตรงนี้นะครับ เห็นก็ครับว่ามันจะถามว่าคำถามเขาก็เอาคำถามนี้ มาใส่ สเกลปกติเขาก็จะใช้ rating scale เนี่ยนะครับเนาะ1 ถึง 5อันนี้ก็คือป้ายกำกับอันแรกสังเกตดูตรงนี้ครับ1ก็คือ น้อยที่สุด น้อยที่สุดนะ1น้อยที่สุด5มากที่สุด โอเคนะครับ ตอนนี้เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราจะต้องติ๊กตัวนี้เป็นจำเป็นนะ การประเมินความพึงพอใจเขาจะบ่ใจ บนห้องว่า บางอันเนาะบางอันมันจะมีสลับคำถามเนี่ยเขาจะบ่ใจสลับคำถามนะครับ แค่นี้แค่นั้นนะแค่นี้ปอนะครับ เปิดคำว่าจำเป็นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง Review ให้ดูนะ เห็นก็ครับอันนี้ก็จะเป็น1ข้อ ในการใจแบบประเมินความพึงพอใจเห็นก็ สาเหตุที่ทำไมต้องอันนี้มันถึงกำหนดเป็น1 2 3 4 5อยู่แล้วนะครับ ในแบบตัวสเกลเชิงเส้นเนี่ยมันจึงบังคับให้กำหนดเป็น1 2 3 4 5นะฮะ ตัวนี้ข้อดีก็คืออย่างครับเนี่ยฮะเห็นก็เราสามารถเอาใส่แต่ละข้อแต่ละข้อไปได้เลยนะครับ และเรามาดูให้มันหนึ่ง ข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างถ้ากรณีเขาจะเปลี่ยนเป็นตารางกิจหลายตัวเลือก กดเข้าไปปั๊บ ปกติแล้วนะครับบางคนด้านหลังเขาจะใส่ มากที่ อันนี้น้อยเนาะ น้อยที่สุด น้อยแบบนี้ครับมันก็แบบเนี้ย ปานกลาง แบบนี้ แล้วก็มากที่สุด มากที่สุด หลายคนจะใช้วิธีนี้กันนะครับแต่ผมจะให้ดูเนาะ มันจะมีข้อแตกต่างก็คือมันจะทำให้เขาเสียเวลานะฮะ เอาสัก2อันพอ Review ให้ดูนะครับ เห็นก็ครับว่าค่าด้านบนมันจะเป็นน้อยที่สุดน้อยปานกลางมากมากที่สุดเวลาถ้าสมมติเขาตอบคำถามไป ปั๊บ ส่งไปสัก2อันหนึ่งครับ แล้วมาดูในลิงก์ชีต ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้สอนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทบทวนให้เนาะตอนก่อนเข้า ค่าตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นน้อยที่สุดน้อย
บอกเอาเป็นคะแนนก็ได้นะ
มันบ่สามารถที่จะเอาไปคำนวณได้การประเมินความพึงพอใจระดับความพึงพอใจเนี่ยเขาจะต้องเอาเป็นตัวเลข5 4 3 2 1ไป คำนวณค่า เปิดห้องว่าค่าเฉลี่ยกับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเหมือนกัน
ใส่ตัวเลข
แล้วถ้าเขาได้ข้อมูลลักษณะเนี้ย เขาจะต้องไปแทนที่เห็นมันเสียเวลานะครับฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้ พี่ๆนะครับตั้งตั้งเนี้ยเป็น1ไปเลยครับ2 3 4 5 3 4แล้วก็5นะครับมันก็จะกลายเป็น1 2 3 4 5ไปเลยอันนี้คอลัมน์5นะครับ เวลาเราตอบคำถามไปมันก็ครับ มันก็จะเป็นเลข1เลข3ซึ่งมันสามารถเอาไปวิเคราะห์ในตาราง SPSS ได้หรือว่าเอาไปวิเคราะห์ในตาราง Excel ที่เราคำนวณระดับความพึงพอใจ เนาะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างคือเราเลือกใจเอานะครับ
หลักๆนี่เราต้องฮู้จักนะครับครูสัน ฮู้จักแถวคืออะไร
ใจครับ
สดมคืออะไร สดมคือตั้งไหนแถวคือตั้งไหน อันนี้ก็ต้องเป็นหลักครับ
เนาะ เดี๋ยวเราลองไปทำดูก่อนก็ได้ครับเดี๋ยววันพุธผมจะดูให้กำหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว เรามาพอกันว่า ติดคัดตรงไหนก็แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะดีแห่งอย่างนี่ก็คือมันสามารถแบ่งหมวดหมู่ได้ สมมุติว่าบางครั้งการประเมินโครงการแต่ละโครงการเนี่ยมันจะมีคำว่าด้านวิทยากรเหมือนกันด้านวิทยากรด้านสื่อ ทัศนูปกรณ์ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกนี่นะครับเรื่องของสถานที่ มันจะมีเป็นหมวดเป็นหมวดไปเหมือนกันครับตัวนี้ก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้ตรงตัดทันได้แล้วก็อย่างตัดนี้เป็นด้านสถานที่มันก็ สถานที่ นี่ก็อาจจะเป็น ความสะอาดเนาะ ความพร้อมอะไรอย่างก็แล้วแต่นะครับ เนาะ มันสามารถประยุกต์ได้นะครับแล้วแต่ว่าแบบสอบถามเขาจะอยู่ในลักษณะไหน นะครับ อันนี้ข้อดีของมันคือมันแยกหมวดได้ก็ประมาณนี้ครับมันจะยากตรงที่2อันนี้แค่นั้นนะครับ2อันนี้แค่นั้นมันใช้งานต่างกัน นะครับ ในส่วนตรงนี้ปีๆมีคำถามก็ครับ